ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
กระชากใจ
ท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญา
ด้วยสติปัญญาห้าห้ากับผม
อาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าแค่นี้พอ
กูกูจำได้กันนั่นแหละ
<laughs> โอเคพอดีฮะ
สวัสดี
วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ
ขนม
ขนมอะไรเอ่ย
ขนมอะไรไม่รู้ตา Miyu
Miyu นะฮะมิวแปลว่านมป่ะอ่านเร็วๆไงมิวมิวมิวอย่างเงี้ย
กูจะรู้ไหมล่ะ
เอ้าเขาอาจจะตั้งอย่างเงี้ยให้ไปกิมมิกอ่าทำไมคุณถึงได้กินอันนี้ฮะวันนี้
อ๋อ ไม่รู้มึงซื้อมาแค่นั้นแหละกูรู้แค่นั้นแหละ
อ้าวเหรอ มันมีประเด็นนะ
ประเด็นว่า
เป็นขนมนะฮะที่เราเห็นมาจากไอดอลท่านหนึ่งนั่นก็คือน้องน้องอะไร
แชมพู
ใช่น้องอะไร
อ๋อน้องมิว
น้องอะไร
นี่นี่
น้องอะไรอีก
น้องอะไรดีอะน้องลีนะ
นะ พอแล้ว น้อง Sita นะน้อง Sita มาไลฟ์บอกว่าชอบกินขนมชนิดหนึ่ง
อร่อยมาก Sita ซื้อมาเป็นลังเลยจะเล่าให้ฟังว่า Sita กินอันนี้ทุกวันวันละสองกระป๋องตั้งแต่ตั้งแต่กลับจากเชียงราย
แล้วน้องไม่กลัวเบาหวานนะ
ไม่รู้
สองกระปุก
กินวันละสองกระปุกด้วยก็คือแกกินมาสักพักแล้วแหละไอ้ขนมมันเราก็อยากรู้ว่ามันคือขนมอะไร ก็เลยส่งผมก็เลยส่งไอ้ไลฟ์เนี่ยไปให้อ่าท่านผู้ช่ำชอง
มีเสียงด้วยอ่ะ ท่านผู้เจริญ
<laughs> ในการดูตัวขนมว่ามันคือขนมอะไรตอนแรกก็นึกว่าเป็นไอติม
อ่า อ่าใช่ผมก็นึกว่าไอติมตอนแรกผมยังถามคุณเลยไม่ละลายเหรอ
<laughs> ชื่อมาตั้งนาน <laughs> ไม่ละลายเหรอก็ปรากฏว่าเป็นอ่าเหมือนจะเป็นขนมบิสกิตนะฮะก็เป็นเหมือนในซูโม่โอริโอคิโมอะไรพวกเนี้ยนะฮะแต่ว่ามันจะอยู่ในถ้วย
อือฮึ อ่าแล้วผมเขย่ามันไม่แตก
น่าจะแตกแล้วเพราะอันนี้ยังแน่นอยู่
อ่าชิบหายแล้ว
อ่ะอันเนี้ยคือรสที่น้องกินนะฮะวันละกระปุก
วันละสอง
เอาวันละสองกระปุกกินตั้งแต่อยู่เชียงรายแล้วก็ลงกรุงเทพเดี๋ยวเอาไปกินด้วยตอนนี้อันนี้ก็ช่วงนี้น่ากำลังเตรียมงานไซโยเปิดตัวอยู่ช่วงบ่าย
ตอนนี้น่าจะกำลังแต่งตัวอยู่อ่ะเพราะ
ตอนนี้กำลังแต่งตัวเนาะ
เพราะงานเริ่มเท่าไหร่ห้าโมงไง
แล้วพวกเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอยู่พายัพ
<laughs> ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย <laughs> รอดูรอดูอยู่นะต้องวันนี้ผมว่าน้องกินแล้วนะ
แล้วทำไมวันนี้พวกคุณไม่บินไปอ่ะ
บินไปได้ไงก็ตังค์หมดแล้วนี่ <laughs> แล้วก็เอาตังค์มาอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะอ่ะมามาดูกัน
สรุปเปิดเปิดของใครของผมเลยของคุณ
บดด้วยกันเลยเดี๋ยวกินด้วยกันเลย
อ้าวแล้วมันรสเดียวกันแล้วจะเปิดทำไมพร้อมกันนะ
เฮ้ยก็กินเหมือนกัน
มึงก็เปิดอีกรสอ่ะ
เดี๋ยวกิน
ไม่ก็เดี๋ยวมึงก็เอาช้อนออกมาแล้วก็จ้วงคนละอันดิเฮ้ย
เหมือนกันแหละมา
เอาเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนนะฮะว่าไอ้ขนมนี้มันเป็นยังไงนะ
ไม่รู้ว่ากูเปิดก่อนแล้วไอ้เหี้ย
หนึ่งแก้วหนึ่งแก้วนี่มีพลังงานสองร้อยยี่สิบแคลอรี่นะฮะ
อ่ะนะฮะ เอา กิน
สิบห้าบาทนะฮะสองร้อย สองร้อยยี่สิบแคลเลยนะ
เชี่ยแม่งละลายว่ะ
เออเอาคุณลองให้ดูดิ เหมือนนัตโตะป่ะมีช้อนแถมให้ด้วยนะ
เพราะมันด้านล่างมันจะเร็วๆเปรียวๆหน่อย
คือน้อง Sita ซื้อมากินก็ซื้อมาเป็นลังเลยนะสั่งจากแอปส้ม
อืมแอปส้มแอปหนึ่ง
ใช่
มีความสุขแบบฟินมากเวลากินนะ Sita ต้องค่อยๆละเมียดแบบ ตักทีละนิดทีละนิดแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย แล้วก็ อืม Sita ตกเป็นผ้า Sita ต้องการบำบัดใครรู้จักเจ้าของที่ทำอันนี้ฝากเขาบอกด้วยนะคะว่าฝากถามเขาหน่อยค่ะว่าใส่อะไร เออ
อร่อยอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวลองดูดิให้คนที่เขาคามินะฮะกินก่อน รับรู้รสชาติ
เอากลับไปไว้ที่เดิมได้ไหม
อร่อยใช่ไหมอร่อยจัด
กูเครียดอะ
เฮ้ยอ่ะตัวตัวเนี้ยตัวที่เหมือนในอันเนี้ยคือตัวขนมปังใช่ป่ะเม็ดเม็ดไอ้นี่เงี้ยเนี่ยขนมปังป่ะ
หรือว่าต้องไปแช่เย็นวะ
เขาไม่ใช่เย็นเบ้า
มันอุ่นไปอะ
คือคือ Sita บอกว่าอยากได้ขนมอะไรกินแต่ว่าคือแบบเป็นไอติมหรือว่าเป็นเค้กเป็นอะไรเงี้ยมันก็เบื่อแล้วไง
อืม
ก็เลยมากินแบบนี้แทน คามิคุณเขาชอบกินอะไรแปลกๆเนาะ
ท่านผู้ชมปวดดูหน้าผมนะ
หวานไหม
หวานไหมก็หวาน
หวานละมุนละไม
มีความรู้สึกเหมือนป๊อกกี้ละลายอะมึงรู้จักป๊อกกี้รสนมในไหม
ชิวๆในแปลว่าอะไรฮะอธิบาย
ในแปลว่าละลายแต่เป็นภาษาเหนือ ภาษาเหนือวรรณคำวันนี้สนับสนุนโดยคำว่าใน
สนับสนุนโดยอันนี้รสช็อกโกแลตเมื่อกี้อันนี้รสอะไร
รสนมเอ้ยวานิลา
รสนมนะฮะรสนม รสนมนี่น้อง Sita กินรสนมแต่พี่กินรสช็อกโกแลตให้น้องดู คือสาขาที่น้องไปอาจจะอาจจะหมดหรือเปล่าก็เลยไม่กินอ่ะคุณลองชิมรสช็อกโกแลตดู
ผมว่าน่าจะเป็นรสที่ดีอะ
รสชาติมันเข้มข้นเลยนะ
ผมว่าน่าจะดีกว่านม อืมแล้วก็เป็นไปตามคาด
ช็อกโกแลตโอเคกว่านะ คุณชอบไม่เหมือน
ช็อกโกแลต
Sita
ไม่ช็อกโกแลตเนี่ย feeling มันเหมือนกินโชกี้โชกี้ไง
โอเคนะ
อืมโชกี้โชกี้พร้อมกับมีความ crispy กรุบกรอบ
แต่รสนมมันก็เข้มข้นดีนะ
รสนมต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักนะ แต่ช็อกโกแลต work กว่าหมายถึงว่าวงเล็บกับการกินอุ่นนะ
จริงๆน่าจะต้องเย็นเนาะแต่ไม่แข็งนะแข็งเดี๋ยวช้อนหักนะไม่ได้
เรามาเรามาพูดเรื่องจุดอ่อนจุดแข็งของอันนี้ไหม
อ่ะ อืมอืม
<laughs> จุดแข็งเนี่ย
ครับ
คือความ crispy ของไอ้เนี่ยโอเคนะแต่จุดอ่อนคืออุ่นแล้วแม่งไม่อร่อยว่ะรสนม
เขาออกแบบมาให้กินอุ่นใช่ไหมอย่างเงี้ย
เขามีคำเตือนปะวะเดี๋ยวดูแป๊บ
คำเตือน ควรเก็บในที่แห้งและเย็นก็คือต้องเย็นนะ
<laughs> อืม
มีไข่มีนมผงและเลซิตินจากถั่วเหลือง
อืม
ก็ถ้าแพ้ไข่แพ้เลซิตินก็ ให้หลีกเลี่ยง
อดแดก อดแดกไง ไม่ได้เรียกหรอกอดแดก
ก็ระวังนิดนึงนะฮะสำหรับถ้วยนี้นะฮะสองอัน ก็ปาเข้าไปสี่ร้อยสี่สิบแคลแล้ว เนี่ยเท่ากับข้าวกะเพราไข่ดาวจานหนึ่งละ เนาะ
เท่ากับหมูกระทะหนึ่งมือ
ยังยัง <laughs> ก็น้อง Sita กินก็โอเคนะ
น้องตัวเล็กไง
ได้มีพลังในการไปเต้นซ้อมเต้น
ใช่ใช่
คุณมีอะไรฝากฝากน้องอ่ะเดี๋ยวน้องเข้ามาดู
ช่วยสอนเทคนิคในการกินด้วยนะว่าน้องกินได้ยังไง
กินเยอะได้ขนาดนั้นได้ยังไง
ใช่
เพราะว่าได้ข่าวว่าลังหนึ่งก็จะหมดแล้ว
ใช่
กินคนเดียวด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องทำอะไรมาอีกเดี๋ยวพี่ลีเขาก็กินตาม
อีกแล้วเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้ตามที่กินอะไรนะ ไอติมโอริโอแล้วเอามาม่าเผ็ดไปใส่
เฮ้ยนั่นเฉยๆนั่นชิล
กินพร้อมกัน สบายสบาย
สบายกว่านี้เยอะ
ไม่แต่ผมกินหมดนะเนี่ยอร่อยนะ ใช้ได้ แล้วตากล้องเราก็กินไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานละ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ วันนี้ก็กว่าคลิปนี้จะออกคุณก็คงสู้เสร็จไปแล้วแหละ
อืม
เพราะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปตามดู
อ่าฮะ
เปิดตัวนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะกำลังเซ็ตข้าวเซ็ตของเตรียมแต่งหน้าทำผมอะไรกันนะครับ อัพสตอลง story อะไรก็ว่าไป
อืม
นะ แล้วคุณซื้อโทเค็นบทอีกเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ต้องถามตากล้อง
อืมเขาเป็นเอเจนต์ให้เรา
โอเค ก็รสนิยมการกินก็ชอบหวาน น้องเป็นคนชอบหวานนะฮะถ้าทำอาหารหวานๆให้น้องด้วย เดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้ส่งของขวัญแล้วของถ้าเป็นของกินได้นี่คือต้องไม่พลาดแน่นอน
ผมชอบ ต้องเป็นอาหารที่ซีนแล้วมีบริษัทที่ถูกต้องอ่ะ
อืม จะได้เนาะ
อืม
โอเคผมจะไปละนะฮะ สู้ๆซาโลราคอ
บายบาย